สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้แม่จีดก็สิมาปอกหวายอ่อมอีกแล้วเด้อพี่น้อง ซื้อหวายสิอ่อมใส่หมู มาติดตามพังเด้อ ติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าขั้นตอนอ่อมหวายมันสิคือกันบ่ แซ่บๆ หวายก็ยอดใหญ่ๆ อ้วอ้วเลยพี่น้องเอ้ย เสียงเบาไปบ่ บ่แม่นแบบเสียงขอยบ่ อ่ะ ก็บ่พอเนาะ เอาอีก เอาอีก หวายบ้านมันบ่ได้ขมปานใดได้
หวายมาปลูกเอา บ่คือหวายธรรมชาติ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แม่ยังยำกินตัว
ยำกินเลย บ่ได้แกงอีก แซ่บว่ะ มา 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 มาปอกหวายอ่อมนำกันพี่น้อง เอฟซีทางใกล้ทางไกลมาเด้อ มาเด้อ อ่อมหวาย ใส่หมู มาผักที่ ผักซี้นหมูเด้อพี่น้องเอ้ย ผักซี้นหมูเตรียมสิอ่อมเด้อพี่น้อง
อ่อมใส่หวายบ่แม่
อ่อมใส่หวาย ซี้นหมูอ่อมใส่หวาย เอาเข้าอันนั้นตู้เย็นมันละแข็ง
มา วันนี้ก็ตำข้าวเบือเด้อ มีบักเผ็ดกับข้าวเบือ ที่เหลือให้แม่ปรุง
ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย ลูกไผ่ ลูกไผ่กกแหละซอยปอกหวายพี่น้อง ลูกไผ่กลางนี่จะนาง บ่แม่นลูกไผ่กลางแหละ ลูกไผ่กลางตำข้าวเบือ ลูกไผ่หลายนี่จะนาง ซอยกันคนละไม้ บัดนี้ก็สิคั่วเด้อพี่น้อง คั่วให้มันหอมซะก่อน จึงได้เอาข้าวเบือลงให้มันสุก คั่วให้กระดูกหมูสุกก่อน ขั้นตอนสิคั่วก็ต้องใส่น้ำปลาแดกก่อน ใส่ผงนัวพี่น้อง ใส่ผงนัวเด้อ คั่ว น้ำตาลน้อยหนึ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องยุ่ง
เขาบ่ฮู้ซ้ำจังหน่อย
ขั่วเด้อพี่น้อง
บัดหาเว้า
ขั่วหมูก่อน ขั่วหมูให้มันสุกให้มันหอมซะก่อน อันตอนขั่วนี่ก็มีใบขี้หูดกับหัวข่าเด้อพี่น้อง หัวสิงไคจะเอาลง ขั่วให้มันสุก น้ำข้าวเบือต้องน้ำยานางเด้อพี่น้อง หากบ่แม่นยานางแล้วเอาใบมันด่างเห็ดยอง เพราะว่าในนางมันจากอึดบ้านมหาไซ ต้องได้ลงซื้อ อยู่ตลาดมันไปซื้อ เอาใบอันนี้ก็เขียวคือกัน มันเป็นสมุนไพรพร้อมพี่น้องปัวสายตา เพิ่นว่าจังสั้น ใบมันด่างยอดมันด่าง ปัวสายตา บำรุงสายตาเพิ่นว่า แล้วก็เลยเอาตัวนี้เป็นสมุนไพรตามยานาง ขะลนขะลน ก้อยน้ำข้าวเบือได้อพี่น้อง พดเลยพี่น้องสุกแล้วหมูนี่พดเดือดละสิ เอาน้ำข้าวเบือลงเลยพี่น้องเอ้ย ยานางลง
เขียวคักนะแม่หน่อย
เขียวคัก ยานางบ้านเฮา บ้านนี้ก็เอาไว้ลงเด้อพี่น้องไว้ ออมไว้เด้อ พี่น้องปองปลา FC ทางไกลทางไกลมามามา มากินออมไว้ใส่หมูนะแม่จีเด้อ ฮัลโหล ถ้าให้หมอคนอีกเทื่อหนึ่ง วันนี้ก็สุกเลยเด้อพี่น้องเอาผักอีนางตู่ลงแล้ว
กับอันยอดมันแก้ว
นี่ก็ยอดมันแก้วเด้อพี่น้องมา
มาเด้อ FC ทั้งหลายท่านเพื่ออยากกินที่มืออีแม่ <laughs> แซ่บนะ
อร่อยหอมทวดปะนี่ อร่อยแล้วนะพี่น้องออมไว้ใส่หมู ปง บัดนี้ก็แล้วเลยเด้อพี่น้องออมหอยออมบ่แม่นว่าผิด <laughs> ขอโทษออมหมูใส่หวายพี่น้อง แล้วอันนี้ก็ออมบ่แม่นออมซั่วไก่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องเริ่มกินข้าวเด้อ
มากินข้าวแรกน้ำกันเด้อมันหมูสุก มัดพี่มันน้องมัด FC ทางไกล มัดหมูคู่คนอีก
อ้อมหมูใส่หวายพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายๆแล้ว
มันนี่ก็มีลูกไผ่พี่น้อง ลูกไผ่กกลูกไผ่กลาง ลูกไผ่ล่าแล้วเพิ่นถ่ายคลิปพี่น้อง
ลูกไผ่กก ปอกหวายลูกไผ่กลางตำขาวเบื่อลูกไผ่หลานยี่ยานางพี่น้องครบ ไผหลาเป็นมือกล้องเพิ่นบ่อยากเพิ่นเนาะ
คนน้อยว่าสิมามื้อนี้ยังบ่เห็นพี่น้องเลย พ่อกับแม่ก็ พ่อก็ลงไปหาอ้นใหญ่ก็เห็นเพิ่นอยู่เฮือนอ้นใหญ่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิมา แต่ก็ยังบ่เห็นเพิ่นเนาะพี่น้องก็รอติดตามเพิ่นแล้ว คอมเมนต์ครับทอตูน
ไปเฮ็ดงานแล้ว
ลูกไผ่ไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง เมื่อเวียงจันทน์ล่ะ อยู่นี่ก็หลายคน พากันไปเฮ็ดล่าเหตุการณ์แล้วมันค่าใช้จ่ายมันก็สูงพี่น้องเลย วันนี้พ่อแอก็ลงไปเล่นน้ำอ้นใหญ่พี่น้อง ไปกินข้าวเพิ่นก็เลี้ยงปิ้งเป็ด
กูชวนไอ้ปีเป้มาเนี่ย
ชวนแล้วผัด ยันถ่ายคลิปถ่ายอย่างยามันยาก เอาปูเป้มาผัด เขาจิมาส่งมาห้ามไปอยากเฮ็ดคลิปแน่พี่น้องเลย แทงบ่คู่คนลูกหลานกันเลย
ปีเป้ใช้ป่วน
น้องบุ๊กเป้บ่ได้มาคิดฮอด
มันมาป่วนอยู่พี่อะไรมาป่วนของเขาเฮิงล่ะ
เอามันมาป่วนอยืนพี่แน่
ป่วน ก็ได้อยู่ถึกหลายคน
มันคนหลายคนบ่อยากเข้ามาเหรอ อันคือ
ปีเป้ใช้ป่วน
อ้นใหญ่เพิ่นก็ลงเซโน่แหละพี่น้องลงสวรรณเขต เพิ่นลงไปเบิ่งเฮือนเพิ่น เพิ่นสิก่อ ไปหลังมุงแล้วก็สิก่อต่ออีกพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอนไปเนาะ
ติดมือแทะเข่านี่ก็ได้
ปั้นหาร้านน้ำพอ
เข่าไข่ยังเหลืออีกบ่
นะ
ตักเอาชื่อให้
เนื้อแหละแบ่งอันน้ำนอกไป
นั่งอยู่นั่นแหละบ้าง
ด่า
ทีนี้ ไข่เอาบ่ลูก
เดี๋ยวเอาตอนไก่ให้แล้ว
ไข่แล้ว
พอแล้ว มาด้วยจ้า มากินข้าวน้องมุกด้วยจ้าเอฟซีมาทุกคนด้วยจ้า
มาเด้อ FC ทางไกลทางไกล
แซ่บๆพี่น้อง
ผม
อ่อมหวายใส่หมูพอดีคมอำลำเลยพี่น้อง
คือผมมักไอ้ปอโตคักขนาดนั้นนะ
หมักแล้วครับ มาไปแจ๊กก็ได้หมูนะแจ๊กสบายเนี่ย
หมูแล้วจงไว้ห้องแม่
เออหมูอะไร มาคนนี้กันลาพี่และน้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง แม่จีดพ่อแอนนะจ้าสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย